สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่นะครับเช้าวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 4 นะครับเมษายน 2565 ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดลำปางหลวงนะครับ วันนี้ได้มาแล้วครับผม แต่ผมมาขวายหน่อยนะครับ วันนี้รถออกไปนักแล้วนะครับเดี๋ยว มาชมงัวกันเลยครับ วันนี้ผมจะพาดูโอ้หัวเราะนะ งัวแม่สาวครับไอเอาหน้ามันออกมากันครับ ผมเป็นงัวแม่สาว งัวแม่สาวนะครับ ผม ความสูงประมาณ140ถึง145นะครับ ล้นธรรมชาตินะครับ มันกับเชิงว่าล้นนะครับ มันก็มีเขาน้อยนะครับแต่มันบักขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยครับ ป้อเป็นพ่อตัวรับผสมนะครับ แต่ฉายาพ่อเปิ้นก็คือ CY นะครับ ผม CY บ้านม้าครับเขาฮ้องกันครับ ทางลำปางนี่เปิ้นฮ้องว่า CY บ้านม้านะครับ นี่ครับเป็นพ่อโคมนะครับ ลูกพ่อขึ้นนะครับ ลักษณะลำตัวดีนะครับหนังหนาครับ สีแดงดีบดดีครับ แข้งขาดี ยืนงามนะครับ เนี่ยครับ หน้าตานะครับ ผม เชื่องครับนิสัยดีครับ จับได้บายได้หมดเลยครับ ราคาเท่าไหร่ก็ครับไอ้85,000นะครับ85นะครับ เจ้าของเปิ้นฮ้องอยู่ครับ ผม เนี่ยครับ ผม หัวงามนะครับ พี่น้องครับ ใครที่ถามผมเข้ามานักๆนะครับ มีแล้วนะครับ ผมตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ นี่เจ้าของครับเอา ขอเบอร์โทรกันครับ
ครับ 090 ครับ
090
325
325
6237
6237ชื่อครับผม
ไอครับผม
ไอนะครับผม ไอนะครับครับ เจ้าของเปิ้ลนะครับ ผมพี่น้องสนใจนะครับ โทรมาเลยครับ มาดูตัวมาต่อรองเปิ้ลเลยครับ นี่นะครับเข้าใจเนอะไผ่หูงัวงามเนี่ย กำลังเล่นคนนะครับ ลูกตะปูนะครับ เนี่ยครับ แม่มัน แม่สดเอาลูกแรกนะเนาะ ลูกแรกเลยครับ ผมลูกแรก สูงประมาณท้ายประมาณเม็ด 45ขึ้นกับเม็ด50นะครับเม็ด45ถึงเม็ด48ครับ ท้ายนะครับ ผมแม่มันสดนะครับ สดอยู่ครับ ผมเนี่ย สดอยู่ เนี่ยครับ แม่ลูกแรกนะครับบดดีสดอยู่นี่ลูกมันครับ กำลังเล่นครับตัวใดครับคู่นี้
83อ่ะ
83ครับ ราคาห้องอยู่83นะครับ ผมนี่ ลูกมันเด็กชายนะครับ เด็กชาย เป็นลูกตัวน้อยเนาะ ลูกตัวลูกคมนะครับ ผม83ครับคู่นี้ รถนะขายหมดละ
ยังไม่ได้ขายเด้อขายตัวน้อยตัวเดียว
นะ อ๋อขายแม่นี้แม่เดียวเนาะ
ขายไป3 เจ็ดตัวตื้อเนี่ย
อันแล้วตัวเหลืองนี่เหรอ
ยังไม่ได้ขายเด้อ
ตัวเหลืองตัวผู้ตัวแม่น่ะ โอ้ตัวแม่
ตัวแม่
ตัวแม่มันเป็นกู้ไม่ลูกเนาะเดี๋ยว
150,000
150,000นะครับกู้ไม่ลูก นี่ เนี่ย150,000นะครับ เนี่ย โอ้ลูกมันหนาดีขนาดครับเนี่ยแม่ใหญ่นะครับ แม่สูงใหญ่นะครับ แม่แดงสูงใหญ่150,000ครับ ลูกมันเป็นลูกเทานะครับบด เหลืองๆบดนะครับ150,000 แล้วแม่ใหญ่นี้ตัวไหนก็
แม่47ครับ
แม่ใหญ่นี้แยกลูกแล้วเนาะ
แยกลูกแล้วครับ
แม่ใหญ่นี้ ไซส์ใหญ่นะครับไซส์ท้าย150ขึ้นนะครับหมูเนี่ยนี่ลูกมานะครับแยกแล้วครับมันแยกแล้ว47นะครับเนี่ย พี่น้องสนใจก็ โทรมานะครับโทรมาหา เจ้าของครับผมมาดูครับตัวนี้โอ้เหมาะขนาดนี้ เนี่ยครับเจ้าของครับผมปานัทครับผม
ครับผม
ไอ้นัทเฮาครับพี่น้องสนใจโทรมานะครับใส่เบอร์ไว้เฮ้อเบอร์เก่านะครับเนาะ
เบอร์เก่า
ครับขอบคุณครับมันๆครับ
สวัสดีครับ ลูก53,000
มาขยับเข้ามานี่ครับผมแม่ลูกลูกเล่ครับแม่เล่ลูกเล่ โอ้แม่มันอย่างมาสูงนางแบบนี้
ครับทายะกำลังหาพื้นนี่ครับ
หุ่นนางแบบเลยครับสูง150เมตร50มีครับนี่ลูกมันลูกปูครับ กู้แม่ลูกตัวใดก็
53
53,000นะครับ53,000แล้วตัวสาวเหรอ
ตัวสาว65,000ครับ
ตัวสาวนี่65,000ครับผม แดงบดนะครับ
65,000
แดงบดหนาๆครับ65,000ครับผม เนี่ย อันนี้ครับผม65,000ครับบามันนะครับผมสูงประมาณ สูงโอ้ย สูงประมาณ130ปลายๆครับเกือบ140ท้ายนะครับ หน้าตาดีสีดีนะครับ
หน้าตาดี
อ้วนดี
ครับวันดีครับวันดีหมดอ่ะ เกี่ยวยำ
65,000นะครับราคาห้องอยู่นะครับตัวนี้ นี่นะครับผม นี่นะครับเจ้าของวัวโทรมานี่ครับโทรมาหานี่
ครับ
ไอ้บอมนะครับผมพี่น้องสนใจโทรมานะครับใส่เบอร์ไว้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาขยับมานี่ครับ มาแล้วครับวันนี้ ตัวไหนป้อเนี่ย กู้นี่กะอ๋อกู้นี้กะกู้นี้50,000ปลายนะครับ53,000นะครับพี่น้องครับ หัวปูนะครับกำลังเข้าคุณครับเนี่ย ตัวดีๆครับผมลำตัวดีๆครับ สูงก็ประมาณเมตร30นะครับประมาณนี้นะครับเมตร25ถึงเมตร30กู้นี้กู้แรกครับ50ปลายครับ เนี่ยเหรอพ่อ กู้นี้ก็53กู้นี้ก็53นะครับผมทรงนี้นะครับ กู้นี้ตัวไหน
เดียวนี่ก็
กู้นี้40ปลายครับ กู้นี้40ปลายครับเนี่ย40ปลายกู้นี้ลักษณะนี้นะครับตัวเดียวนี้เหรอ ตัวนี้25ครับ เข้าขุนนะครับมาพูดครับ พี่น้องเปิงใจก็สนใจโทรมานะครับอันเนี้ยของปนอนะครับผมเนี่ยเจ้าของวัวครับปนอครับเปิงใจก็โทรมาดูตัวเอาครับมาต่อรองเอาเนี่ยครับผมขอบคุณครับพ่อมันๆเด้อ มาดูกู้แม่ลูกกู้นี้ครับผม ลูกตัวปู้นะครับผมเนี่ยลูกปู้แม่มันกับเม็ดสูงประมาณ เม็ด30ครับ เนี่ยครับ แม่มันก็ประมาณเมตร30ถึงเมตร35นะครับก็ได้ครับกู้นี้
ห้อง56,000ครับ
56,000ราคา56,000ครับราคาห้องอยู่
ลองได้
ตัวนั้นแม่นอ
นั่นละครับ
ตัวนั้นสาวกะ
สาว
ตัวนี้สาวครับผมตัวนี้สาวสูงเมตรเกือบเมตร50นะครับท้ายมันนะครับ
44,000
44,000ราคาห้องอยู่
ห้องอยู่
ห้องอยู่ครับ 44,000ผสมแล้วกะ
ผสมแล้ว
เอาผสมได้กี่วัน
ผสมวันที่17ครับ
วันที่17ครับรอผ่านรอบนะครับเนาะ
3 วัน
หมูนี้เหรอแม่เนาะ
เจ้าอีกคน
อ๋ออันนี้ นี่ปลาชุดนี้ของเนี่ยนะครับผมของลุงจรูนเนาะ
ครับลุงจรูน
ของชุดนี้ของลุงจรูนนะครับตัวแม่สาวครับแม่ลูกคู่นี้ครับ ราคาก็ตามที่บอกครับเดี๋ยวใส่เบอร์โทรไปให้เบอร์เก่าเนาะ
เบอร์เก่าครับ
เบอร์เก่านะครับผมขอบคุณครับผมมันมานะครับเนี่ย ครับ มาพอหัวปูนะครับกับนี้พี่น้องครับหัวปูนะครับผมเนี่ยสายคุณนะครับ สูงกับประมาณเมตร30ถึงเมตร35นะครับมี3ตัวนะครับ บนรถนี่2ตัว อันตัวเท่าไหร่ครับ
ตัว25ครับ
ตัว25,000นะครับราคาตัวละ25,000นะครับพี่น้องครับเนี่ยครับ ลักษณะนี้ครับ25,000เนี่ยครับเจ้าของเพื่อน เบอร์อย่างครับเบอร์โทร
092
092
99
99
088
088
38
38ชื่อครับผม
นั้นครับ
นั้นนะครับผมไอ้นั่นนะครับพี่น้องเพิงใจครับสนใจโทรมาดูตัวมาต่อรองเอาเนอะ ครับผมเนี่ย ครับ ลักษณะนี้นะครับผมไปเข้าไปทางไหนต่อครับขอบคุณครับ มาดูชุดนี้ครับ น้องครับอันนี้ชาโลเล่นะครับเนื้อตันๆเลยครับ แม่นมดนะถึงสองกันเนี่ย แม่นมดเลยครับเนี่ยอย่างอี้ตัวใดเนี่ยแม่เนี่ย
ว่างเขาครับ
ฮะ
ว่างเขา
ตัวใด ของเปิ้ลเหรอ
ของเปิ้ลครับ
อ๋อของเปิ้ล30ปลาย อันนี้เอาเดี๋ยวเอาชุดนี้ก่อนเอาชุดกู้เล่นี้ตัวใดนี่ กู้เล่นี่40,000นะครับตัวละ20,000ครับ เนี่ยตัวใหญ่นี่ตัวใดก็
37
37,000นะครับเนี่ยครับ37,000ย่างบนรถบนรถ
หมูแม่เขาแปดครับ
หมูแม่ตัวละ28
ตองนะครับ
อ๋อตัวขาวนี่ต้องนะ
ครับ
อ๋อเนี่ยตัวละประมาณ28นะครับเนาะ ตัวแดงบนรถตัวแดงหมูแดงนั่นตัวใด
ตัวแดง
52,000คู่แดงนะ52,000นะครับผม ตัวแดงนะมันบนรถของผมเข้าไปมันได้นะครับผมเนี่ย พี่น้องสนใจก็ โทรมาครับมาดูตัวมาต่อรองครับนี่เจ้าของเปิ้ลปานบครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับเดี๋ยวใส่เบอร์โทรไปให้ขอบคุณครับมันครับ ผมไม่ได้มาติดแล้วนะครับผมติดงาน
ลูกเล่หลังนะ
นี่แฮมกู้นะครับผม นี่อันนี้นี่เนาะ
เฮ้ลูกมัน
อ๋อแม่ลูกอะ42,000นะครับนี่แม่มันนะครับผมแม่ตัวขาวนี่นะครับนี่ลูกมันนะครับ นี่ลูกมันนะครับ42,000นะครับ คู่นี้ตัวสาวนี่มันใช่กะ
ตัวสาวก็แม่น
ตัวสาวนี่ตัวไหน
ตัวสาวในห้อง
30,000นะครับตัวสาวนี่30,000ครับ ราคาห้องอยู่นะครับตัวสาวนี่30,000นะครับผม นี่ สาวนี่30,000นะครับ นี่ สนใจก็มาดูตัวครับพี่น้องครับโทรมาต่อรองเอาเนอะ ครับผม นี่เจ้าของครับผมปานบมันๆครับ
ครับ
กู้นี้แม่นเหรอครับ
แม่นหมด
อ๋อแม่นหมดมาพอกู้นี้ครับงัวปูครับเนี่ยนะสายคุณครับเข้าคุณเข้าคุณ เอาเข้าคุณครับพี่น้องครับเนี่ยกู้นี้เท่าไหร่ครับ50ปลายนะครับ50ปลายไปเท่าไหร่
8,000
58ครับกู้นี้นะครับราคา58นะครับเนี่ยครับ ลักษณะนี้นะครับงัวปูนะครับ58นะครับผมนี่กู้นี้นะครับมากู้นี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้อายุตัวเดียวตัวแม่
อ๋ออันนี้ตัวแม่ครับตัวแม่นี้เท่าไหร่32,000นะครับผม32,000กู้นี้ลูก26เกิงครับนี่ พี่น้องสนใจก็เข้ามานะครับมาดูตัวครับโทรมาต่อรองเอาครับผมนี่เจ้าของเบิ้ลเจ้าของลุงยังก็
ยุนอ่ะ
ลุงยุน เบอร์โทรแหมกำผมทวนนึงผมกำ
081
081
02 76 228
02เหรอ76228โอเคครับผมเนี่ย พี่น้องสนใจครับเข้ามาดูตั๋วโทรมาต่อรองเอาเนี่ย ขอบคุณครับผมมัน
ลูกแม่ครับ
มาพอหนึ่งแฮมกู้แม่ลูกครับ นี่แม่มันนะครับผม เม็ด35ได้ครับท้ายนะครับต้องมีครับเม็ด35ขึ้นครับ ลูกเป็นตัวแม่นะครับผมนี่ลูก ลูกเป็นตัวแม่นะครับผมเท่าไรป่ะ
59ครับ
59ครับราคาห้องอยู่ครับ59นะครับ คู่นี้คู่แรกครับผม59มาพอนี่หมูนี่แล้วป่ะขายแล้วกะ
อันนี้ผมกำลังดูครับ
อ๋อ
คู่64
26 14เปิ้ลกำลังพอนะครับผมเนี่ยครับ เนี่ยครับเหมาะครับ
โบสงาม
นี่แล้วตัวนี้เราป่ะ
ตัวนี้30,000ครับ
30,000ตัวนี้ราคากับ30,000นะครับผม
ตัวใดงามมาเลือกเอาเลย
เนี่ยกู้นี้เหมาะนะครับผมนี่ ของพ่อเนี่ยครับเจ้าของ ของพ่อเจริญนะครับ
64 ครับ
พี่น้องสนใจโทรมาหาพ่อครับผมมาดูตัวมาต่อรองเอานะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับมันๆครับ มาพอชุดนี้ครับพี่น้องครับ งัวปู้นะครับผมชุดนี้เข้าขุนครับกำลังงามครับงัวปู้หนุ่มนะครับหมูนี้ นี่ครับ เนี่ย นี่ มันกำลัง ดูงัวอยู่ครับดึงงัวหมูนี่งัวปู้หนุ่มนะครับมีหลายตัวนะครับผม เนี่ย ชุดนี้นะครับ ตัวละ20,000 ปลายนะครับ20,000 ปลาย เนี่ยชุดนี้นะครับมีหลายตัวให้เลือกนะครับผม ซุ้มนี้ของ พ่อผู้ใหญ่ทรงพลนะครับผม เนี่ยเปิดถ้าเอางัวขึ้นอยู่ครับเปิ้นก็ยุ่งๆอยู่ผมถ่ายให้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรเปิ้นไว้ให้นะครับเปิ้นขายไปแล้วก็มีนะครับผมขายไป เนี่ยงัวปูนุ่มนะครับชุดนี้ หลายตัวนะครับผมนี่ เนี่ย ชุดนี้ นี่นะครับ ชุดนี้ นี่ครับเดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรเปิ้นไว้ให้นะครับเปิงใจโทรมาเนอะพี่น้องเนอะ ดูตั๋วมาต่อรองเมื่อเอาเนอะครับผมราคาจะได้ก็โทรถามเปิ้นเนอะ ครับ นี่
แม่ลูก40,000 ปลาย
อ๋อแม่ลูกกู้นั้นเท่าไหร่ครับ
กู้นั้น45,000
กู้นั้น45,000นะครับเป็นตัวแม่นะครับผม
ตัวแม่
งัวก็สูงประมาณเมตรปลายนะครับผม กู้แม่ลูกนี่ก็เป็นตัวแม่ครับ
ลูกปู
อ๋อลูกปูครับลูกปูเท่าไหร่ครับเนี่ย40,000 ปลาย
44,000
44,000นะครับผมลูกมันอยู่ตรงหลังนะครับ
เอาลูกเอาไปเลยเต้เข้าไป
เนี่ยครับผมนี่ เนี่ยนะครับลูกมันนะครับอยู่ในคอกนะครับลูกมันมีทางหลังท่าน นี่ จุบนี้แล้วครับผม
ไม่ขายแล้ว
อ๋อมูนี้ขายไปแล้วนะครับเพิ่นขายแล้วนะครับผม จุบนี้ของเบอร์พ่อผู้ใหญ่ไหมเนาะ
ใหญ่ครับ
ครับผมผู้ใหญ่ทรงพลนะครับผมพี่น้องครับเนี่ยครับคู่นี้40,000 ปลายนะครับอันนี้ก็40,000 ปลายครับ พี่น้องสนใจโทรมาหานะครับผมใส่เบอร์ไว้ให้ ครับเนี่ยแม่นหมดนะครับผมชุดนี้ เนี่ย หัวปูเข้าขุนครับผม เนี่ย แม่นหมดครับนะครับ ขอบคุณนะครับผมมันมานะครับ มาพอชุดนี้ครับผมชุดมุมนี้นะครับ ลุงเจียมแม่ขาวโบดนี่ตัวไหนครับ40 ปลายนะครับท้องว่างเนาะ
ประกันต้อง
อ๋อท้องแล้วกะมาแล้วครับผม สูงประมาณเกือบเมตร50ครับท้ายนะครับเมตร45ขึ้น ตัวนี้ตัวแรกนะครับตัวนี้ตัวนมๆตั้งๆนี้เป็นแม่ลูกดีได้
แม่ลูกนี่ก็ทับละ
อันนี้ทับละ
แล้วแต่แม่ลูก
ลูกมันมีไหน
นี่ไง
อ๋อลูกมันมีนี่เท่าไรครับคู่นี้
50 ปลาย
50 ปลายนะครับปลายเท่าไร
7,000
ปลาย7,000ครับ57นะครับ
ห้องถูกๆเพราะว่ามันไม่ได้ขาย
คู่นี้นะครับผม แล้วนี่เหรออันนี้
ไปอยู่ใกล้ก้นนะเจนะ
นี่เหรอ
กูนี่แม่ลูกกับห้า
อ๋อคู่นี้50,000ปลายนะครับ
ตัวนี้30ปลายเลย
ตัวนี้30,000ปลายนะครับนี่อันนี้30,000ปลาย เนี่ยคู่นี้แม่ลูกนะครับ50,000ปลายแม่ลูกแม่นะครับผม
ตัวแม่ลูก
แม่ลูกแม่นะครับผมนี่50,000ปลายนะครับคู่นี้กับแม่มันนะครับ ตัวนี้30,000ปลายนะครับ อันนี้กับตัวแม่นะครับผม30,000ปลายนะตัวนี้เหรอชุดนี้เหรอ
ตัวนี้40ปลาย
ตัวนี้40,000ปลายนะครับ ตัวนี้40,000ปลายครับพี่น้องครับ สาว
48,000สาว
สาว48นะครับ
ตัวนี้45ต้อง
ตัวนี้45,000ตัวนี้ต้องนะครับ ผมมาแล้วครับ ตัวนี้มาแล้วครับตัวนี้45นะครับ ผมเม็ด40ครับท้ายประมาณนี้นะครับมีหลายตัวครับ คู่ไหนเหรอคู่ไหนขายแล้วเหรอ คู่ไหนขายไปแล้ว ตัวโค้งนี้ตัวไหนตัวผู้โค้งเนี่ย
สาวป่า
สาวปลายนะครับ ผู้โค้งนี้นะครับ ผมสูงสูงเม็ด50ครับ มา นี่ค่ะ นี่เหรองัวขาวนี่เหรอ งัวขาว
กูนี่40ปลาย
กู้เนี่ย
ครับ
แล้วตัวนี้เหรออ๋อกู้ไม่ลูก40ปลาย
เออนั่นคือนั่น
40ปลายนะครับ กู้นี้ครับคู่นี้คู่นี้แม่นี้เหรอ
มัน40ปลายเดียวกันแม่นี่ลูกคู่นี่ตัวนี้ลูกคู่นั้น
อ๋อ40ปลายครับแม่นี้ลูกปูนี่ตัวนี้ลูกปุ้นนะครับ ลูกมันมีในนะครับ ชุดนี้นะครับ ผมหลายแบบนะครับ ของลุงเสียมนะครับ พี่น้องสนใจโทรมาครับ ผมมาต่อรองเอาขอบคุณครับ มาพ่อชุดนี้แหมครับ ลุงทบตัวนี้ลูกตัวพ่อตัวแม่ครับ
แม่ครับ
ลูกแม่นะครับ ผม นี่แม่มันนะครับ ผมแม่มัน
เดี๋ยวคนซื้อกันนังนี้เด้อมีอย่างก็ติดต่อถาม
ลูก
เนี่ย
เนี่ยครับ
แม่เขียวกับแม่ดำนี่
นี่
จะได้ห้องเอาไปขายยังไง
เนี่ยครับ ผม ลูกแม่นะครับ ลูกแม่นะครับ แม่ก็สดอยู่ครับ ดีอยู่สภาพร่างกายสูง145ครับเท่าไรครับลุงทบลูกกู้นี้
ห้อง70,000
70,000นะครับ กู้นี้ ราคาอยู่70,000ครับ กู้แรกนะครับ กู้สองนี่เหรอ
อันนี้70,000ปลายซีไว้
70,000ปลายนะครับ ผมแม่สูงประมาณ150ลูกตะปู้
โอ้
ลูกตะปู้ครับ นี่
น้
ลูกตะปู้ครับ
ำแข้งขาใหญ่
เนี่ยครับ ผม ลูกตัวผู้เนื้อหนังดีครับ
ซีไว้
ลูกซีวายมีใบมีหลอดครบก่อน
มีหลอดครบหมด
มีใบมีหลอดครบผม ลูกซีวายแต่มันเป็นตัวผู้นะครับ70,000ปลายนะครับเนาะ
ครับ
70,000ปลายปลายเท่าไหร่
78,000ครับ
78ครับ ราคาห้องอยู่ครับ78นี่นะครับ แม่สูงประมาณ150นะครับ ผม
สด
เอามาสดอยู่ฮะสาวๆนี่เหรอ
ตัว35,000
สาวๆนี่ตัว35,000ครับสูงเม็ด30ปลายครับ ท้ายนะครับ เม็ด35ขึ้น สาวๆนี่นะครับ ตัวละ35,000นะครับ นี่ เนี่ยครับผม งัว สาวๆตัวละ 35,000 ครับ นี่นะครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อมานะครับผม โทรมาดูตั๋วมาต่อรองเอาครับผม เนี่ยเจ้าของครับผม ลุงทบครับ
ครับครับ
เนี่ยเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับมันๆครับ
98,000 ครับ
อ๋อขายไปแล้ว อ๋อเนี่ยอันนี้เปิ้นขายไปแล้วนะครับขายไปแล้วขายไปแล้วพูแล้ว อ๋อเนี่ยนะไปปะที่กาดพูนะครับผมนี่ พอซื้อครับราคาเข้าคุณได้ มาพอกู้แม่ลูกกู้นี้ครับพี่น้องครับ
เบอร์ผิดมา
เนี่ย แม่ใหญ่ๆครับอ๋อแม่สูง150อยู่ครับประมาณครับใกล้เคียง นี่ลูกมันครับลูกตัวปูครับเนี่ย ลูกตัวปูนะครับผมประมาณสัก2 เดือน3 เดือนปลายครับ3 เดือนปลายนะครับลูกตัวปูนะครับเท่าไหร่ครับกู้นี้
85ครับ
85นะครับราคา85ห้องอยู่ครับ แม่มันได้ลูกกี่ตัวแล้วเนี่ย3-4 ตัวแล้วเนี่ย
3 ตัวครับ
3 ตัวนะครับผม ราคาห้องอยู่ครับ85นะครับพี่น้องครับเนี่ย สนใจก็มาดูตัวนะครับโทรมาหาเจ้าของเพื่อนครับนี่ครับเจ้าของลุงยังครับ
ลุงศิลป์ครับ
ฮะ
ลุงศิลป์
ลุงศิลป์เบอร์โทรครับ
083
083
31980
31980
95
95ครับผมอยู่บ้านยังครับ
บ้านนางเหลียวครับ
นางเหลียวครับพี่น้องสนใจครับโทรมาครับมาดูตั๋วมาต่อรองเอานะครับเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับมันๆครับเป็นลูกปูนะครับแม่ก็ใหญ่ดีอยู่ เนี่ยครับ นี่นะครับ มาฝั่งนี้นะครับพี่น้องครับจะเป็นงัวบนรถนะครับมันจะ ยุ่งหน่อยนะครับเนี่ย มันอยู่บนรถนะครับมันจะถ่ายยากหน่อยนะครับผม เดี๋ยวจะพยายามถามมือนะครับผมดำหัวดำมีไหนครับ
ขายละ 40,000
อ๋อหมูนี่ขายแล้วกะ
เออ
กูไม่ลูกนี้ตัวไหนกูไม่ลูกเนี่ย
ห้อง41ครับ
41ครับราคานะครับผม41ครับผม แม่มันกับโค้งน้อยสูงประมาณ140อยู่ครับ41แม่ลูกแม่นะครับเอาบนรถแม่หรอ
ครับ ห้อง42
บนรถนี่กับแม่ลูกเหรอ อ๋อแม่ลูกนี่ก็42ครับแม่ลูกแม่ลูกเล่นะครับลูกเล่เนี่ยครับ42นะครับราคาของอยู่ครับฝั่งนี้เป็นงัวมันยืนบนรถนะครับผมนี่เจ้าของ อันนี้เจ้าของครับผมดำครับน้องดำครับพี่น้องสนใจนะครับอันนี้แม่หนอ อันนี้ของเท่าอันนี้คู่นี้เนาะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ของน้องดำนะครับพี่น้องสนใจโทรมาครับผมต่อรองเอาครับขอบคุณครับผม เอาแม่ใหญ่ๆอีกหนึ่งแม่ครับ สูงใหญ่ครับผม 50,000 ปลายนะครับเนาะ ไผ่เปิ้งใจก็มาดูตัวครับมาต่อรองเอาครับผมเอา53,000ครับ นี่เจ้าของวัว ลุงยังก็
ลุงสุข
ลุงสุขเบอร์โทรครับ
080
080
849
849
3907
3907ครับเนี่ยครับเอาแม่ใหญ่ๆอ่ะ
พุ่มตวงนะแม่โค้ง
เนี่ยมี2ตัวนะครับตัวนี้แหมตัวเอา ตัวนี้แหมตัวครับแม่โค้งครับ
นี่ 43
อันนี้ 43 นะครับเนาะแม่โค้งใหญ่ๆนะครับอันเนี้ยแม่โค้งครับใหญ่ๆครับสูงกับประมาณเกือบ150นะครับ ของลุงสุขครับพี่น้องสนใจโทรมานะครับ มาดูตัวมาต่อรองเอาครับผมเนี่ยขอบคุณครับมันมานะครับ
ครับผม
ครับพี่น้องครับประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเราได้รับทราบกันนะครับ ตลาดลำปางหลวงนะครับ อาทิตย์หน้าอาทิตย์วันที่ 11 นะครับ จันทร์ที่ 11 เมษายนตลาดปิดนะครับ พี่น้องครับปิดปีใหม่นะครับ ผมก็จะลอยมันกำก็ขึ้นหลังปีใหม่นะครับ พี่น้องครับฝากพี่น้องด้วยครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ถ่ายมาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับตั้งนอกนี่มันเป็นงัวมันยืนบนรถนะครับ มันค่อนข้างจะถ่ายยากสำหรับวันนี้ขอปิดคลิปตีนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่างเก่าครับมีปัญหาอย่างก็สอบถามกันมาครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ